สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีครั้บ
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยค่ะ
นี่ทุกคนกลับมาเนี่ยต้อนรับกุ๊บกิ๊บเพราะว่าหลังจากที่หายไปสองวัน
ใช่
ใช่ ไม่มีเสียง
ต้อนรับคุณแม่กลับมาแล้ว
ใช่ค่ะ
คุณแม่ป่วย
ดีขึ้นไหมคะคุณแม่
คุณแม่ไม่มีเสียง ดีขึ้นค่ะ พยายามกินน้ำกับมะนาว
อืม
ดีขึ้นดีขึ้นอ่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม ต้อนรับจากการสื่อมาคุยค่ะกับคุณแม่ท้องใหญ่ค่ะคุณ เห็นไหม เป็นไงก็เกตเป็นไงก็เกต
อะไรนะ
น่ารักจังเลยอ่ะ
ผู้โชคดี ห้าสิบ ท่านนะครับ
ค่ะ
กว่าต้องใช้คำว่ากว่าๆวันนี้จากทางบ้านที่มาร่วมรายการกับเราเนี่ยมาผ่านทางสองช่องทางทั้ง
กว่า
Facebook ของเรา
ค่ะ
ที เอ็ม เค Live แล้วก็รวมไปถึงฮอตไลน์ของเราที่มีการโทรมาจับจองพื้นที่ ถ้าคุณไม่อยากพลาดวันศุกร์นี้อาทิตย์หน้าก็สามารถมาได้
ทำไมวันนี้ดูตัวตันก่อน
ครับ
ทำไมวันนี้ดูสั้นอะไรนะ
ทำไมนี่ดูโอทำไมวันนี้ดูตัวตันอะในทีวีจริงๆแล้วตันปะหรือว่ามันนี่คือการ
อาจจะเป็นระบบ เอช ดี หรือเปล่า
รอรอรอ
อยู่ที่จออยู่ที่จอ
จอ
อ๋อ
อยู่ที่
ปรับใหม่
เป็นจอ
จออยู่ที่จอ
เดี๋ยวจอปรับผิดเดี๋ยว
มอนิเตอร์
หนูดูอ้วนเท่าแจ็คเลยนะตอนเนี้ย
ปรับผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวจะถามคุณผู้ชมดีกว่ามีใครมาไกลที่สุดบ้างอะคะ มีมาจากต่างจังหวัดบ้างไหมอ
มาจากจังหวัดไหน
มีไหมคะ
ะ จากไหนคะ
จากไหนครับ อะไรนะฮะ
ระยอง
ระยอง แล้วพี่เสื้อดำ
ระยอง
ระยอง
นะคะ
สุพรรณน่า
สุพรรณ
อุ้ย
รักจัง
มาจากไหนครับ
อยากไปกิน
เลย
ฉะเชิงเทราจากไหน
เชิงเชิงเซา
ฉะเชิงเทราฉะเชิงเทรา
ครับ
อุ้ย
อุด
อุดรธานี
ร
โอ้อุดรเลยครับ
โอ้ยขอบคุณมาก
อุ้ยทำไมไม่เอาไข่กระทะมาฝากหนูหน่อยคะ
ใคร ใครไกลกว่านั้นไหมครับ มีไหมฮะ
มีไหมคะ
ใครมาจาก อาร์ ซี เอ ครับ
ไกลมากไกลมาก
มาตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อคืนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
มาจากเนี้ยคอนโดอยู่เนี้ยตรงข้างหลัง
นี่น่าสงสารจริงนะ ใครมาจาก อาร์ ซี เอ เนี่ย
คอนโดเบล
ต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ คุณผู้ชมที่มาร่วมรายการกับเราวันนี้จะได้อร่อยเต็มที่แน่นอนนะคะเพราะ
ค่ะ
ครับ
ว่าเรามีอาหารมาแบบโอ้โหอร่อยสุดๆนะคะ
เยอะมาก
จากโครงการอลาคอมปาน
จะบอกว่าอิจฉาคุณผู้ชมกลุ่มนี้มาก
เออ
เพราะว่าในบรรดาคุณผู้ชมที่มาร่วมรายการเรา ชุดนี้จะได้กินเยอะสุดเลย
ค่ะ
ครับ
อืม
ใช
นะฮะ
่
อาลาคอมปาน
ใช่
คืออะไรเล่าสิคะ
ต้องบอกว่าส่งตรงมาจากพัทยาเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมีทั้งบราวนี่ทั้ง chicken Caesar roll
อืม
แล้วที่สำคัญนะอะไรที่เท่มากๆเลยรู้ไหมช
อะไรคะ
อะไรคะพี่ย่า
า ขวดเขาจะเท่มาก วันนี้มาแจกกันเลยนะคะ แล้วก็โครงการนี้ไม่ธรรมดา เพราะว่ามีหลายโซนให้เลือกไปรับประทานได้ มีทั้งโซนส้มตำ
โอ้ยน้ำลายไหล
โอ้
วิลล่า
คนเข้าคิวเหมือนหนูน้อยผู้โหยหิวจังเลยอะฮะ
ซึ่ง
คน
อาหารเช้า
คนดูก็อยาก
หนู
ไงอาหาร
จะกิน
น้อยผู้
เช้า
อะไรอร่อยอร่อยไหม
หิวโหยใช้ศัพท์ได้แบบโอ้โห
แหมหนูน้อยผู้โหยหิว
นี่แต่อยากจะบอกว่าโครงการนี้นะ ส้มตำนอกจากจะอร่อยแล้วบรรยากาศเนี่ยจะเป็นแบบโบสถ์เก่ายุโรป
อืม
classic มากเลยทีเดียว
ว้าว
แล้วก็มีโซนที่อยากจะแนะนำคือ Tea Factory and More
ครับ
คือต้องบอกว่าใครที่รักการดื่มชาเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ค่ะ อืม
แล้วยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ยังมีร้านขายของ Shop and Gallery
ค่ะ
คือขายสินค้าเนี่ยที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติ
ขอ
อ่ะ
ด้วย
บอกว่าคนสนใจเยอะมากอาราคัมปานตั้งอยู่ที่
อยากไป ถนนสุขุมวิทค่ะตรงข้ามอัยการพัทยานะคะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ค่ะ ไลน์ และก็ Facebook นะคะอลาคอมปานพัทยาค่ะคุณ
แล้ววันนี้อาราคัมปานมีอาหารมาแจกทุกคนในนี้ฟรีด้วย
ครับ
นี่อารักขอฝาก ขอฝากนิดนึงขอฝากนิดนึงว่าไปพัทยาแวะไปถ่ายรูปหน่อยเพราะว่าอย่าง
เดี๋ยว
จี จี เนี่ยจะชอบไปโพสต์ลง
ชอบ
ค่ะ
ไอจี
เออ
ใช
Instagram นะ
ไม่แต่ว่าเมื่อกี้ชอบมากเลยที่คุณผู้
่
อะไร
ชมพอบอกว่าได้ของฟรี
<laughs> ไม่หมด
มา มา
กรี๊ดดังโดยไม่ต้อง
ไม่หมด
มา
ยกป้าย
ยังไง
ไม่หมดแค่
เลยคุณ
วันนี้
นั้น
คริสปี้ครีมครับผมจัด ชุดพิเศษน่ารักน่ารัก
ให้ดูไส้ในเปิดเปิด
จริงเหรออยาก
อยากให้ดูไส้ในครับผม
ก่อนดีก่อน
ดูนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเห็นหรือยังว่าเป็นรูปอะไร
ยัง
ดู
แพนด้
ไม่เห็นเลย
กล้องคือไหน
า
ไหน
นี่ กังฟูแพนด้า
โอ้ยน่ารัก
กังฟูแพนด้า
เราจะให้คุณผู้ชมนะครับคนละชิ้นไปเลย
ไม่ใช่ เราแจก Krispy Kreme ให้คุณผู้ชมที่มาดูรายการในวันนี้คนละหนึ่งกล่อง
คนละกล่องคนละกล่อง เออ
เพิ่มน้ำหนักกันไปเลยวันนี้
นี่
ดีจังเลยอ่ะลูกกำลังหิวเลยอ่ะ
ชอบ ชอบ ชอบคุณผู้ชมกลุ่มนี้จังเลยอ่ะ
เพราะแบบ
ทำไมฮะ
กรี๊ดดังกว่าพวกที่ไปดูเกมโชว์อ่ะ
ไม่เรารู้ป่ะเพราะ
เนี่ย เวลา
ได้ของกิน
เวลามันธรรมชาติมันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ใช่ครับ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องถูกไหมคะอ่า
จริงจริง
ทำไมทำไมเวลาคุณผู้ชมที่แบบมาจากทางบ้านเนี่ยจะกรี๊ดดังกว่าหน้าม้าที่จ้างผมไม่เข้าใจ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่นี่คือนี่คือแบบว่าเสียงหมดแล้วนะกลับบ้านตอนนี้คุยกับผัวกับลูกไม่ได้ละ
รักกันจริงรักกันจริง
เสียงไปหมดแล้วอ่ะ
อ่ะ
ฝากหน่อย Krispy Kreme
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้มีคอลเลกชันใหม่นะมีหน้าที่น่าน่ารักมากรวมไปถึงหน้ากังฟูแพนด้า
อืม ใช่
ครับ
คุณสามารถซื้อได้นะครับคุณผู้ชมจาก
ใช่แล้ว
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องกังฟูแพนด้าภาคสาม
อืม
น่าดูมากเรื่องนี้นะฮะดูทีไรนึกถึงหน้าแจ็คทุกทีเลย
อืมอยากดู
โอ้โ
ใช่
จริงๆเหมือน
ห
เฮ้ย
มากโดนัทชุดกังฟูแพนด้าราคาสองร้อยเก้าสิบหกบาท
ครับ
ครับ
นะฮะหาซื้อได้แล้วที่ Krispy Kreme
อืม
ทุกสาขายกเว้นสนามบิน
อร่อย
ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมนี้
ค่
ต้อง
นั่นเองนะ
ะ
ค่ะ
ยังไม่
ครับ
ใช่แล้ว
หมดนะยังไม่หมดนะแจกอีกนะ
อ่ะ
ยังไม่พอ
แจกอีกแจกอีก
มีอีกมีอีกอ่ะ
เช้าวันนี้ขอบอกนิดนึงว่าผมได้โทรหาเพื่อนรักนะครับที่บริษัทยินตันนูต
คุยเรื่องนี้ดีกว่าฮอตมาก
นี่เลย
บอกว่านวัตกรรมพี่พี่
นู่นเลย
นี่นี่
ฟังนิดนึง
อ่ะ
นวัตกรรมแบบนี้เราต้องให้ทุกคนได้มีโอกาส
ครับ
ใช้ทุกวันเลย
ลอง นะฮะตั้งแต่ที่ออกมาเนี่ยต้องบอกเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่รับรางวัลมามากมาย
ค่ะ
ยาสีฟันแบบน้ำง่ายมากเลยนี่ไม่ใช่น้ำยาบ้วนปากแต่ว่าเป็นน้ำยาสีฟันคุณไม่ต้องใช้ครีมอีกต่อไปแค่เทใส่ฝาเทใส่ปากกลั้ว
อืม ก็
แล้วคุณก็แปรงแปรงและบ้วนออกความเป็นน้ำเนี่ยมันจะทำความสะอาดได้ซอกซอนมากถึงสามสิบสี่ซอกฟัน
ก็ก็แปลง
ครับ
ค่ะ
ใช่
เพราะคนเรามีฟันสามสิบสองซี่แต่มีซอกฟันถึงสามสิบสี่ซอกตั้งแต่คุณเกิดมาเนี่ยคุณจะไม่ได้ไม่เคยได้มีโอกาสทำความสะอาดปากคุณได้สะอาดเท่านี้มาก่อนใน
อ่า
ใช
ชีวิต
่
ช่วยร้อนในด้วย
ดังนั้นเช้าวันนี้ทั้งรสมิ้นท์และรส herb เราแจกให้คุณผู้ชมทุกท่านเลยครับ
เนี่ย เห็นไหม กรีด
นูดนูดนูดยินตันนู
กรีดได้โดยไม่ต้องยกป้ายเลยพอบอกว่าพอบอกว่าแจกของฟรีกรีดได้โดยไม่ต้องยก
ด อะไรนะ
เป็นธรรมชาติเป็น
ป้ายอะไรทั้งนั้น
อะไรนะ
ธรรมชาติโดยเฉพาะ
เออมัน
อะไรนะ
คนที่มาไกล
ธรรมชาติเลยเออ
คนที่มาจากระยองนี่
อ๋อ ต้องมีคำว่าแจกและฟรี
ใช่คุ้ม
ใช่
ยกตัวอย่างให้ดูแจก
เลยฮะ ขอเต็มที่
รู้ปะนี่คือไทยสไตล์
เออ
พอแล้วพอแล้ว เหมือน เหมือนพวกพี่มาไม่ได้อยากมาเจอพวกผมอะ เหมือนพวกพี่มาแล้วอยากจะมาเนี่ย
ตอนนี้มีหลายคนครับ อยากจะโฆษณาออนไลน์ แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดี ขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับ มีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณ โทรเลยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สาม ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ รออะไรครับ กดเลยครับ กดเลย
ตรงลูกอะ
กดเลยครับ
ตกใจ
กดเลย
กดลูกกดตรงลูกอะฮะ subscribe
โอ้ยงงไปหมดกด subscribe ค่ะคุณเห็นคำว่า subscribe ก็กดแค่นั้นละค่ะยากตรงไหน
กดสิครับ